คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นใหญ่นะครับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อย่างมากในตอนนี้นะครับสำหรับนักร้องแล้วก็นักแต่งเพลงชื่อดังอย่างคุณบ๊อบบี้ สามบาทห้าสิบ นะครับเป็นนักแต่งเพลงคนดังครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเพลงดังจำนวนมากนะครับปรากฏว่าคุณบ๊อบบี้เนี่ยนะครับมีการออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการชำแหละโซเชียลช่อง Joker Family ครับเทปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งถูกถามถึงสถานะหัวใจ นะครับว่ามีแฟนไหม เจ้าตัวก็คือคุณบ๊อบบี้เนี่ยกลับตอบแบบชิวๆครับว่า เอาจริงๆตอนนี้เนี่ยอยู่ในสถานภาพที่โสดนี่ ซึ่ง มีบางคนนะครับเขาก็ทราบมาดีว่าคุณบ๊อบบี้เนี่ยมีแฟนสาวเป็นดาว TikTok นะครับจนกระทั่งแฟนสาวของคุณบ๊อบบี้เนี่ยดาว TikTok คนนี้เนี่ยเขาออกมาอัดคลิปปล่อยโฮผ่านทาง TikTok เลยครับนะครับบอกว่า มัน เกินที่จะรับได้พูดง่ายๆคือเสียใจเสียใจนะครับแล้วก็ มีการโทรหาภรรยาเก่ากลางรายการด้วยเออนี่นะครับซึ่งหลังจากที่เทปดังกล่าวเนี่ยเผยแพร่ออกไปนะครับคุณผู้ชมครับ มีการอัปโหลดนะครับลงในช่อง YouTube ควีนการธิดาดาว TikTok แชมป์เงาเสียงของมิลลิเนี่ยนะครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านเนี่ยซึ่งมีคนติดตามกว่า แปดแสน รายนะครับก็แน่นอนว่าเธอมีการออกมาโพสต์คลิปสุดเศร้าพร้อมกับข้อความที่บอกว่า พี โอ วี บอกกับคนอื่นในรายการว่าโสดทั้งๆที่คบกับเรา โทรหามันทั้งๆที่รู้ว่าเราไม่ชอบ ปวดใจนี่นอกจากนี้นะครับคุณควีนเนี่ยยังมีการลงคลิป บทสัมภาษณ์ดังกล่าวใน TikTok ของเธอเองตามด้วยคลิปที่เธอเนี่ยปล่อยโฮอย่างสุดกลั้นซึ่งมีช่วงเวลาที่บ๊อบบี้เนี่ยพูดถึงสถานะตนเองก่อนจะเผยให้เห็นภาพคลิปโมเมนต์ของเธอ กับบ๊อบบี้ สามพันห้าสิบ นะครับ ตอนสวีทกันพร้อมกับข้อความว่าปวดใจมากจุกที่อกพูดอะไรไม่ออกเสียใจมากซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่อง และคลิปล่าสุดครับคุณผู้ชมครับเธอก็มีการอธิบายลงใน TikTok อีกคลิปหนึ่งนะครับเธอยืนยันว่าเธอ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันจุกพูดไม่ออก shutdown เลยตอนนี้นะครับซึ่งเธอบอกว่ามีผู้หญิงหลายคนครับ ดี เอ็ม มาหาเธอให้มาเล่าให้เธอฟังมาเปิดใจคุยกับเธอบอกว่ามีผู้หญิงหลายคนโดนแบบนี้เหมือนกัน บอกหมายถึงว่าคุณบ๊อบบี้สองพันห้าสิบเนี่ยนะครับไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นเหมือนกัน แล้วเขาก็คุยกันไปหาไปมาหาสู่กันต่างๆเราไปชมคลิปครับ
ขออนุญาตออกมาอธิบายเท่าที่พูดได้นะคะ คือควีนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าเขาจะไปออกรายการนี้นะคะ คือรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าจะไปอัดวันนี้นะ เพราะว่าเขาก็คุยกับเราอยู่ตลอดเวลา แต่ซึ่งก็ไม่ได้มีการเตรียมหรือไม่ได้มีการบอกกันว่าโอเคมันจะมีสคริปต์อย่างนี้ มันจะอย่างนี้อย่างนี้ คือควีนไม่ทราบมาก่อนเลย เห็นจริงๆก็คือตอนที่ดูใน YouTube ตอนแรกควีนคิดอยู่นานมากว่าจะเอาเรื่องนี้ออกมาพูดดีไหม แต่ควีนก็รู้สึกว่าควีนคิดถูกที่ควีนโพสต์ เพราะว่าตอนนี้คือมีผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ดี เอ็ม มาหาควีนว่าเขาก็ทำแบบนี้กับผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน เขาไปมาหาสู่กัน เขาอันนั้นอันนี้กัน และซึ่งตอนนี้ควีน เจอหลายคนมากค่ะ ก็ไม่มีคำพูดอะไรจะพูดต่อเลยค่ะ ควีน เหมือน shutdown ไปเลยอะ
นี่ครับคุณผู้ชมนะครับคนนี้คือคุณควีนนะครับเธอเป็นดาว TikTok นะครับและเธอเนี่ยก็บอกว่าคุณบ๊อบบี้สามร้อยห้าสิบเนี่ยเอาไปพูดในรายการว่าโสดได้ยังไงทั้งที่ยังคบหากับเธออยู่ เธอก็เสียใจมาก นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ขณะนี้เนี่ยคุณบ๊อบบี้สามร้อยห้าสิบกำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากโดยเฉพาะในโลก TikTok แล้วก็หลากหลายคอมเมนต์เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจคุณควีนเนี่ย เป็นจำนวนมากเหมือนกันนี่เดี๋ยวคงต้องติดตามนะครับไม่รู้ว่าคุณบ๊อบบี้เนี่ยจะมีการชี้แจงประเด็นนี้อะไรยังไงไหมแต่ว่าพูดในรายการครับว่าโสดจริงๆทำเอาคุณควีนเนี่ยปล่อยโฮลง TikTok เลยครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ